เอาละสวัสดีครับผมคือคีตันนะ วันนี้เราจะมาอัดคลิป Minecraft กันต่อนะฮะ เจอกันใน part ที่ 3นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หลังจากที่เราโดดมาจากไอ้นั่น ฝาร้ายซ้ายเร็ว เออ ดีว่ะ ซ้ายถูกแล้ว เราก็จะไปกันต่อเลยนะ เดี๋ยวนะ บล็อกเพชรขุดได้ปะวะ โอ้ ชาติหน้ากูยังไม่เสร็จหน่อยเหี้ยอ้าว มีทรายอีกแล้วกูว่ามันต้องเป็นลาวาแน่นอนเลยอันเนี้ย แล้วอันนี้น่าจะเป็นลาวาปะวะ เออ ช่างแม่ง เปิดนะฮะ ถ้าเราเปิดตอนนี้ อาจจะเจอของดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าอย่าเปิดเลยดีกว่า อาจจะเจอแจ็คพอตเป็นลาวา กูละซวยเลย เดี๋ยวนะ นี่เหมือนกัน อ๋อ มันลงมาได้สองทางนะฮะ ก็คือทางนี้อาบน้ำแช่ตัวแป๊บ แล้วเนี้ยเออ อันนี้มีเป็นหิมะน่าจะดี อะไรนะดีบ้าอะไรอะโอ้โห เอาบันได กูไม่อยากลง อาจจะเจอซัมเบ้แล้วซัมเบ้ด้วยเช้าแล้วอากาศสดใสนะ ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้ เกมนะเพิ่งตื่น ไม่ใช่ผมเพิ่งตื่นนะ ตอนนี้แม่งก็รอไปเท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวค่อยเปิดดู กูก็เริ่มหิวแล้วนิดนึง น้องไก่แม่งแหว่งอะไรอะอ้าว checkpoint อีกแล้วนะคะ จังหวะนี้นะ12 โมงกูจะเพิ่งตื่นได้อย่างไร เราก็จะมาถ่ายทอดสดกันนะฮะ โอ้ว่าเราจะผ่านไปได้หรือไม่นะฮะ ไม่ต้องเช็คพง checkpoint แล้วแม่งเพิ่งนี่อยู่เลยเอ้ย my god oh my god oh my god ข้างล่างน้ำเยอะเลยใครแม่งมามีการย่างไก่เกิดขึ้น my god เอือมกูว่ากูกดกระโดดแล้วนะเอาละหลังจากที่เราตายไปเมื่อกี้นะฮะ เราก็มาข้ามตอนไปนิดนึงนะฮะ โอ้ my god แล้วกูจะผ่านยังไง ยังไง ยังไง แล้วไปไหนต่ออะอันนี้ก็มีอ่างแช่ตัวเอออย่าบอกนะต้องโหลดอีก โอ้ โอ้ แม่งลงมาเป๊ะเลย อือหือ เหมาะแล้วครับ ของว่าง แล้วเคสแม่งจะสร้างมาทำไก่นะ ว่าตรงนี้น่าจะเป็นของดี ผ่าจากลาวา ของดีจริงด้วย แตงเม1 EA ไม่ต้อง ไม่เอา ไม่เอา เพราะยังไงเราก็ตายอยู่ดีนะ ทางตันอีก ไอ้เวรเนี่ย เราไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้บ่ โอ้โหย อย่ากดวิ่งมากนะ เดี๋ยวจะ นั่นไงเจอเคสแล้ว ไปไหนต่อวะ ตันอีก อย่าวิ่งเร็วมากนะฮะ โอ้โห กูข้ามมาหลายเช็คพอยต์แล้วนะ โอ้ my god มีอะไรไหม มีก็ว่าแล้ว เดี๋ยวนะ รู้สึกว่า ไอ้กูว่าแล้วมันต้องข้ามได้ไอ้เหี้ย นี่ไง ตรงนี้มีไม้กั้นเอาไว้ดักควายนะฮะ ก็ซึ่งคือกูนั่นแหละ เก็บทะเบียนแล้วกัน กูจะขุดเบดร็อกเฉย แล้วก็มาแปลงสภาพเป็นหุ่นยนต์ ได้แล้ว เอา เดี๋ยว โอเค อร่อยเหาะแล้วครับ ขอแค่อย่าเพิ่งตาย ไร เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห แตงเมมันจะเยอะไป นั่นนะ เกิดอาการค้างอีกแล้วนะฮะ เออ กูข้ามมาหลายด่านแล้วนะ เออ ได้ค่ะ จบพาร์ทที่ 4 เลย แม่งข้ามมาโคตรหลายด่านเลย ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที โอ้ ดูจากอันนี้แล้ว น่าจะมีครีปเปอร์ด้วยนะฮะ น่าจะมี เอาละครับ ขอจบการอัดเพียงเท่านี้ คลิปนี้ดำเนินการเร็วนะฮะ เพราะว่าคือคนมันเทพอะครับ ทำไงได้อะ เดี๋ยวขอเก็บไว้ในเคสก่อนนะ มันจะได้ไม่ต้องเป็นของว่าง โอเคครับ และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ มะเขืออะไร